พระบางรูปเนี่ยนะบางรูปที่บวชเข้ามาเนี่ย เพราะว่าปาณาติบาตทำไว้เยอะเนี่ยนะมันตามรบกวนจิตใจอยู่ตลอดเวลาพอเงียบๆนิดหนึ่งมันก็มาละนะ มันจำได้หมดมันเกิดจำแม่นอะไรขึ้นมาตอนนั้นไม่ทราบเนี่ยนะ จำรายละเอียดได้หมดเลยอย่างพระองคุลิมานเนี่ย ท่านอยู่ที่ป่าอยู่ที่โคนไม้อยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะ ภาพคนที่ท่านฆ่าจะมาแล้วมาเล่าบางทีได้ยินเสียงเหมือนคำขอชีวิตที่ตัวเองเวลาฆ่าเนี่ยนะมันจำแม่นหมดเลยจำรายละเอียดมาปั๊บมันก็เหมือนฝันร้ายทุกวันน่ะเหมือนคนฝันร้ายนั่งนิ่งๆปั๊บภาพเหตุการณ์เหล่านั้นจะมาทำไงดีเนี่ยนะมันจะเรียกว่าตัวสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์เป็นตัวปิดกั้นเป็นเหตุให้เกิดอุทธัจจะกุกุจจะทั้งฟุ้งซ่านทั้งรำคาญทั้งเร่าร้อนทั้งเดือดร้อน อาสวะเนี่ยนะเป็นเหตุแห่งความคับแค้นและกระวนกระวาย เนี่ยนะหมายความว่า ถ้าเราฆ่าได้หนึ่งครั้งเนี่ยนะต่อไปเราคิดฆ่าได้ง่ายไหม ง่ายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่เคยฆ่าคนอื่นเนี่ยนะจะน้อมไปเพื่อฆ่าคนอื่นได้ง่าย เนี่ยนะคับแค้นด้วยกระวนกระวายด้วยเร่าร้อนด้วยเดือดร้อนด้วยเนี่ยนะเดือดร้อนกระวนกระวายใจอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ทำปาณาติบาตจะต้องเดือดร้อนกระวนกระวายแบบนั้นไหม มันถ้าไม่ทำปาณาติบาตเราเองก็ไม่ติเตียนตัวเองผู้รู้พิจารณาแล้วก็ไม่ติเตียนนะเมื่อตายสุคติก็หวังได้เพราะเจตนาที่เว้นจากปาณาติบาตเจตนาที่เว้นจากปาณาติบาตเป็นตัวละคลายผ่อนคลายเป็นเหตุให้เกิดปราโมทย์ปีติและโสมนัสไม่ต้องเร่าร้อนกระวนกระวายอีกต่อไป เพราะฉะนั้นคำที่เรากล่าวดังนี้ว่าปาณาติบาตพึงละได้เพราะอาศัยการไม่ฆ่าสัตว์เรากล่าวเพราะอาศัยข้อนี้ นั้นไม่ฆ่าก็ต้องรู้ว่าทำไมจึงไม่ฆ่าเห็นโทษของการฆ่ารักษาเจตนาที่จะเว้นจากการฆ่าแล้วเนี่ยเรามองเห็นสัตว์อื่นเราคิดอย่างนี้บ่อยไหม ถ้าเราฆ่าเขาอะไรจะเกิดขึ้นเห็นโทษมาเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเลยใช่ไหมถ้าเว้นจากการฆ่าแล้วดีอย่างไรดีอย่างไรคิดอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยนะทบทวนบ่อยๆพิจารณาใคร่ครวญเห็นโทษของปาณาติบาตแล้วก็รักษาเจตนา ทำลายเจตนาในการเว้นจากปาณาติบาตซะ คือเจตนาเหตุฆ่านี่เป็นเจตนาที่สร้างความเดือดร้อนก็ตัดไอสาเหตุตัวนี้ทิ้งเจตนาฆ่าเนี่ยนะนั้นละตัวนั้นเนี่ยแปลว่าประหารเจตนาที่จะทำปาณาติบาตเพราะเจตนาที่ทำปาณาติบาตเป็นถือว่าเป็นพิษที่ร้ายแรงเป็นพิษที่รุนแรงมากถ้าเปรียบเหมือนกับคนมีถ้ามองเจตนาร้ายๆเหมือนกับปืนก็เอาปืนนั้นไปโยนลง อะไรแทนก็อะไรก็ได้ที่มันแบบมันสิ้นฤทธิ์สิ้นพิษสิ้นเดชสิ้นอะไรเนี่ยนะมันก็มองเห็นว่ามันมีโทษมากเลยนะเจตนาฆ่าเนี่ย ข้อที่สองอันนี้นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นเครื่องทำให้เป็นสมณะใช่ไหมตัดขาดโวหารก็คือ เจตนาที่เว้นจากการฆ่ากุศลธรรมที่ละการฆ่า ก็ต้องที่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะความตั้งใจนะว่าตั้งใจบ่อยไหมแต่พวกเราก็สมาทานกันแต่ว่าเมื่อสมาทานแล้วทำยังไงให้คุณธรรมเหล่านี้งอกงามขึ้นล่ะให้เกิดบ่อยๆเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยนะจนปลื้มใจคิดถึงใช้คำว่าชีวิตของสัตว์อื่นเมื่อไหร่เราก็ไปดี ถามว่าทำไมไปดีปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ยนะเพราะเรารักษาชีวิตของสัตว์อื่นเท่ากับว่าให้ความปลอดภัยในชีวิตต่อสัตว์อื่นขอให้สัตว์อื่นเนี่ยมีชีวิตยืนยาวนานตลอดไปเถิด ต่อไปนะข้อ40หน้า76บอกว่าคำที่เรากล่าวดังนี้ว่า อทินนาทานพึงละได้เพราะอาศัยการถือเอาแต่ของที่เขาให้ เรากล่าวเพราะอาศัยอะไร คือผู้ที่เป็นสมณะเนี่ยนะก็ต้องถือเอาแต่สิ่งของที่เขาให้ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยนะก็ต้องได้มาโดยถูกต้องเนี่ยนะได้มาถูกต้องโดยมาโดยคันลองเนี่ยนะโดยมาตามคันลองโดย เรียกว่าโดยการซื้อขายขอหรือแลกเปลี่ยนเป็นต้นเนี่ยนะตามสมควร ดูก่อนคฤหบดีอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราพึงถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เพราะเหตุแห่งสังโยชน์ใด เราปฏิบัติเพื่อละเพื่อตัดสังโยชน์เหล่านั้น เหตุที่ทำให้เราถือเอาสิ่งของของคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะเราเห็นว่านี่มันมีมูลค่าสูงมาก หนึ่งนะโอ้นี่มันดีนี่มันเยอะนี่มันเงินตั้งจำนวนมาก ของนี้มีราคามากราคาเยอะราคาแพงเป็นต้นเนี่ยนะแล้วก็คิดอีกถ้าเราเอาเขาคงไม่รู้หรอกเนี่ยเสร็จเราเนี่ยถ้าเราเอานะไม่ต้องมีทุกข์มีโทษมาจากการเอาหรอกเพราะฉะนั้นเก็บซ่อนเร้นอย่างปิด มิดแน่นอนไม่มีใครจับเราได้เป็นต้นเนี่ยนะ ก็เลยคิดอันนั้นแหละมันก็คือมันมีโอกาสนะไอการทำชั่วทั้งหลายไม่ใช่แหมเห็นของคนอื่นแล้วไปเที่ยวหยิบเอาง่ายๆใช่ไหมคือเห็นเลยว่าเขาไม่รู้เราหรอกเหมือนอะไรเหมือนกับถ้าสมัยใหม่ก็ห้างสรรพสินค้าเขาจะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยมันประกาศความมีมายาความมีเล่ห์เหลี่ยมใช่ไหมทำไม่มีใครรู้หรอกเอามาซุกในท้องมั่งซุกในกระโปรงมั่งซุกตามโน่นซุกตามนี้เขาก็ใช้กล้องอ่ะดูอยู่ตลอดเวลาเขาก็เห็นแล้วเนี่ยนะออกมาเมื่อไหร่ก็เละเนี่ยนะออกมาเมื่อไหร่ก็ถูกจับอย่างกลุ่มเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินบางคนเนี่ยเขามีกล้องส่องดูตลอดกิริยาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็มีคนที่คอยตรวจดูอยู่ตลอดมีอะไรที่ผิดปกติบ้างไหม นะถ้ามีอะไรผิดปกติปั๊บโดยมากก็ไม่รอดคิดว่าตัวเองจะ รอดแต่ในที่สุดก็ ไม่รอดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้เหตุที่เป็นเหตุให้ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เพราะฉะนั้นพอถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้อะไรเกิดขึ้น ตนเองก็ติเตียนตนเองเพราะอทินนาทานเป็นปัจจัยไม่น่าเลยไม่น่าเลยเนี่ยนะเสียประวัติตลอดชาติของนั้นนะเสียประวัติเสียโอกาสเสียอนาคตเสียสูญเสียกลายเป็นว่าเป็นคนที่ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความไว้วางใจอีกต่อไป เนี่ยนะกลายเป็นว่าขาดการเชื่อถือ ที่จะให้ดูแลรับผิดชอบสิ่งที่มีค่าเนี่ยนะก็กลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือในสายตาของ สถานที่สังคมสิ่งแวดล้อมเป็นต้นก็กลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยนะเรียกว่ามีประวัติเสียด้านการเงินด้านอะไรเป็นต้นเนี่ยนะตัวเองก็ติเตียนตัวเองแหมพลาดโอกาสหลายๆอย่างเนี่ยนะ วินยูชนพิจารณาแล้วก็ติเตียนเพราะอทินนาทานเป็นปัจจัย นะก็ถูกด่าตลอดเนี่ยนะสมมุติว่าถ้าถือคดโกงเอาไปแล้วเนี่ยพดขโมยลักฉ้อโกง ไม่มีใครจับได้เอาไปเลี้ยงคนอื่นไม่มีใครรู้ใช่ไหมแต่เขารู้ว่าเนี่ยแกที่เลี้ยงเอามาเลี้ยงเราเนี่ยเพราะแกไปลักไปขโมยไปคดไปโกงมาเนี่ยเขาดีใจด้วยไหม งานนี้เดินเราด้วยหรือเปล่าเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าเนาะเนี่ยนะเริ่มละก็เริ่มยับละถูกบางทีก็เสียหายมากเลยแหละ ถูกเขาด่าถูกเขาต่อว่าถูกเขาต่อขานถูกเขาตำหนิดูหมิ่นแล้วก็เหยียดหยาม กระว่าตนเองก็ติเตียนตนเองวินยูชนพิจารณาก็ติเตียนเมื่อตายไปทุคติเป็นอันหวังได้เพราะอทินนาทานเป็นปัจจัย พระอรหันต์รูปหนึ่ง ท่านบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าถ้าคุณถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ มันเลวร้ายยังไงบอกเลวร้ายเมื่อว่า อบายทุคติวินิบาตแต่ถ้าชาติต่อไปกลายมาเป็นมนุษย์ต้องไปขอทานที่บ้านศัตรู นะถ้าถามว่าเราต้องไปขอทานที่บ้านศัตรูเนี่ยนะหิวจะตายอยู่แล้วแล้วไปขอบ้านที่เขาเกลียดเราที่สุดเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็ถูกไล่ถูกด่าสิสังเกตดูใช่ไหมเขาก็ไล่เหมือนอะไรล่ะเคยเห็นยุงมันกัดคนไหม เขาจะแหมเอาเอ้ยลุงเอ้ยเหลือบเอ้ยกัดเธอเอายื่นมือให้กัดเขาทำงั้นไหมก็ไล่มีแต่ไล่มีแต่ไล่มีแต่ไล่หนีออกไปฉันใดคนที่ อทินนาทานเป็นต้นเนี่ยนะสังเกตดูก็เที่ยวขอทานเขาแล้วเขาก็ไล่หนีออกไปเนี่ยนะก็ไปอินเดียบางช่วงนี่จะเห็นชัดเลยนะสมัยใหม่ก็ค่อยช่วงไหนเขากันออกไปบ้างเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยนะมีตำรวจคอยไล่ตีขอทานนะตำรวจคอยไล่ตีขอทานทีก็ไปขอทานอดอยากหิวโหยโอ้ยลูบท้องเนี่ยนะลูบท้องแล้วก็ลูบปากแล้วก็แบมือนี่เข้าใจเลยใช่ไหมโอ้ยภาษาไหนมันก็รู้เรื่องกันแหละแปลว่าขอทานเนี่ยนะ ถามว่าเพราะอะไรนั่นแหละเจตนาเหล่านั้นนั่นแหละเป็นปัจจัยเนี่ยนะ เพราะอทินนาทานเป็นปัจจัยตัวเองก็เดือดร้อนเพราะคนที่เดือดร้อนในเรื่องทรัพย์จึงมีปริมาณที่มากเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะอทินนาทานเป็นปัจจัยเบื้องต้นสุขสบายแต่ก็คือที่จริงอ่ะที่เขาโกงสำเร็จขโมยสำเร็จลักสำเร็จเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมพวกนี้เอาบุญตัวเองในอนาคตมาใช้ นั้นโดยมากคนที่โกงโดยมากไม่สำเร็จหรอก แต่คนที่ทำสำเร็จก็เหมือนกับว่าพอจะมีบุญอยู่บ้างแล้วก็ประโยคะวิบัติเอาบุญตัวเองใน อนาคตมาใช้เท่านั้นเองเนี่ยนะทีนี้เอามาใช้หมดแล้วทำไงได้เอา เปรียบเหมือนที่เขาบอกว่าอะไรตัวเองมีรายได้เท่านี้ก็ไปกู้มาผลาญเล่นการพนันหมดเกลี้ยง นะสมมติว่าหรือไปกู้เอาเงินที่ตัวเองจะรายได้ในอนาคตมาซื้อรถแล้วรถไปประสบอุบัติเหตุไม่มีประกันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น โอ้ยหลังจากนั้นไปเนี่ยกลายเป็นอะไรติดหนี้ตลอดชาติกลายเป็นเหลือไม่มีค่าแล้วต้องทำงานเนี่ยนะต้องทำงานที่รายได้ต่ำเป็นต้นคือมันตัวเลขอาจจะสูงละแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายในชีวิตที่เป็นจริงมันนิดเดียวเมื่อมันนิดเดียวแล้วมันทุกข์ขนาดไหนเมื่อมันทุกข์อย่างนั้นแล้วจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการทำอทินนาทานนั้นเนี่ยนะ ก็เดือดร้อนทั้งในปัจจุบันและก็ต่อไปชาติต่อไปก็ยากจนทีนี้พอจนแล้วคนรวยกับคนจนใครโกงง่ายกว่ากันเอา ใครคิดจะลักขโมยได้ง่ายกว่ากัน มันคนที่ทุกข์ยากมันก็น้อมไปเพื่อลักทรัพย์น้อมไปเพื่อลักทรัพย์ไอ้การน้อมไปเพื่อลักทรัพย์ก็เป็นเหตุให้ตกยาก คนที่เสียการพนันจะเสียเป็นหมื่นเป็นแสนมันก็ไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับคนพาลที่ทำอทินนาทานเจตนาเป็นต้นมันยากจนอีกกี่ชาติเนาะเนี่ยนะโดยที่สุดแม้แต่ผ้าจะนุ่งจะห่มเป็นต้นก็หายากอาหารที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ลำบากเจ็บป่วยก็ไม่มีการดูแลรักษาหาปัจจัยสี่เดือดร้อนชีวิตที่เต็มไปด้วยความอัตคัดและก็ขาดแคลนมันจะเบื่อในวัฏฏะยังไงก็ไม่สำเร็จใช่ไหมทำไมอ่ะ ไม่มีบุญเนี่ยนะเพราะไม่มีศีลไม่มีบุญเก่าเป็นปัจจัยมันเดือดร้อนทั้งในปัจจุบันและต่อไป มันอทินนาทานนั่นแหละเป็นตัวสังโยชน์ด้วยเป็นตัวนิวรณ์ด้วยสังโยชน์ก็แปลว่าเครื่องผูก ผูกให้ตัวเองเดือดร้อนนะเหมือนกับถูกล่ามอ่ะ เหมือนเป็นล่ามถูกเหมือนสุนัขถูกล่ามเอาไว้อย่างนั้นนะเดือดร้อนต่อไป เป็นตัวนิวรณ์เครื่องกั้นในการเจริญสิกขา อทินนาทานเนี่ยนะเป็นอาสวะที่เป็นเหตุให้คับแคบคับแค้นกระวนกระวาย ต้องเดือดร้อนอีกเท่าไหร่เนาะเพราะอทินนาทานเป็นปัจจัยถ้าคนที่เคยมีประวัติในการโกงเนี่ยนะมันก็เอาอีกละ นะแค่ว่ามันเข้ารอบเดิมได้ง่ายใช่ไหมคือคนที่เคยหยิบฉวยคนอื่นให้หยิบที่แรกนิดหน่อยนะ แล้วก็ไม่ถูกห้ามถูกปรามไม่ถูกเนี่ยนะมันก็จะเริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ความชั่วนี่ไม่คิดว่าจะลดลงลดลงนะถ้าไม่มีคำสอนไม่มี อุปกรณ์มีธรรมะเป็นเครื่องฝึกเนี่ยนะอกุศลเจตนายิ่งโตขึ้นโตขึ้นหนักที่สุดมันก็จากเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในที่สุดก็โอยระดับชาตินั่นแหละเนี่ยระดับข้ามชาติเลยแหละ เรียกว่าโกงระดับข้ามชาติมันจะไม่ใช่แบบธรรมดาแล้วเนี่ยนะกลายเป็นโคตรโกงมหาโกงเลยกันเนี่ย มันก็ แล้วก็เดือดร้อนเนี่ยนะคนที่ถูกโกงถูกลักเป็นต้นก็เดือดร้อนเนี่ยนะ แต่ว่าคนที่ทำก็เดือดร้อนไม่มีความสุขหรอกเนี่ยนะไอตอนที่คือตอนจะทำอทินนาทานนะมันมองเห็นกำไรมองเห็นแหมมันน่าจะดีมันน่าจะอย่างนั้นพอทำเสร็จแล้วอะไรเกิดขึ้น เดือดร้อนเลยนะเดือดร้อนขึ้นมาทันทีเลยถ้าบางทีเนี่ยมีคนที่เขารู้ทันแล้วเขาฟ้องเขาร้องเนี่ยนะดิ้นพลาดพลาดอะไรกันเนี่ยเดือดร้อนตลอด แต่ถ้าเมื่อบุคคลเว้นจากอทินนาทานแล้วอาสวะที่เป็นเหตุคับแค้นและกระวนกระวายเหล่านั้นย่อมไม่มีเนี่ยนะถ้าหากว่าเว้นไปแล้วความเดือดร้อนทั้งหมดที่กล่าวไปจะมีไหมไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นไอการงดเว้นจากอทินนาทานเนี่ยจึงมีอุปการะคุณทั้งปัจจุบันและต่อไป สีเลนะโภคสัมปทาใช่คนมีศีลจะบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์เพราะไม่ประมาทเป็นเหตุเนี่ยนะกิตติศัพท์ของผู้มีศีลก็แผ่ขจรไปเนี่ยนะเข้าสู่บริษัทใดๆก็องอาจไม่เก้อเขินถ้าตายแล้วระลึกถึงเป็นคนที่มือสะอาดเนี่ยนะ เป็นคนที่มือสะอาดก็ไม่หลงทำกาละระลึกถึงศีลตัวเองได้สุคติโลกสวรรค์เกิดชาติใดปางใดพอเกิดมาปั๊บก็รวยแล้วเนี่ยนะ นะครับเพราะว่าเริ่มเกิดในครรภ์ปั๊บก็เริ่มรวยไปเรื่อยๆเนี่ยนะรวยตั้งแต่ว่ารวยตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เขาเก็บสะสมปู่ของปู่ของปู่ของปู่เก็บไว้ให้เราใช้คนเดียวเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่าบุญของเราเป็นปัจจัยใช่ไหมแต่ถ้าหมดบุญก็เอาละ ของใครก็ของใครแล้วกันเนี่ยก็สมบัติในโลกนี้มันของคนมีบุญจริงๆนะใครมีบุญก็ใช้ไปใครหมดบุญก็กลายเป็นของคนอื่นไปมันก็เปลี่ยนไปเหมือนรถนี่แหละโยมมันถามว่ามันของใครกันแน่มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแล้วบ้านของใครยิ่งบ้านปัจจุบันเดี๋ยวคนนี้ย้ายเข้าคนนั้นย้ายออกเหมือนห้องนอนในโรงแรมนั่นแหละมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอย่างสตังค์ด้วยแล้วนี่มันของใครกันแน่เอา เปลี่ยนจากกระเป๋านี้สู่กระเป๋าโน้นจับตรงนี้วางตรงโน้นเนี่ยนะมันก็เป็นของที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมันใครมีบุญก็เอาใช้สะดวกมือคล่องไปใครหมดบุญ เดือดร้อนนะไอ้หมดบุญไม่มีใช้ต่างหากแล้วต้องหาให้คนอื่นใช้อีกต่างหากเนี่ยนะ ตัวเองใช้ก็ไม่มีใช้อยู่แล้วแล้วต้องหาให้คนอื่นใช้หาได้ไม่ตามกำหนดอีกก็เดือดร้อนอีกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ มันรักษาศีลข้อนี้ให้ดีเนี่ยนะจะได้ไม่ต้องขอเที่ยวขอทานในบ้านศัตรูเนี่ยนะก็ให้คนอื่นมาขอเราเราจะได้ให้เราก็เป็นบุญต่อไปใช่ไหมนะก็ต้องมีเพื่อที่จะให้ อันนี้ก็เป็นศีลทางกายเนี่ยนะยกตัวอย่างศีลทางกายขึ้นมาเป็นตัวอย่างสองข้อคือเว้นจากปาณาติบาตกับเว้นจากอทินนาทาน คนที่พิจารณารอบคอบแล้วรักษาศีลศีลยั่งยืนไหม แน่นอนยั่งยืนเป็นศีลที่วิเศษขึ้นเจริญขึ้นแล้วก็เป็นศีลที่เหตุใกล้ต่อการบรรลุมรรคผลแต่ถ้าหากว่าไม่เคยพิจารณาเลย ไม่ได้พิจารณาเลยเนี่ยนะก็รักษาไปอย่างนั้นใช่ไหมบอกว่ายังรักษาศีลตราบเท่าที่ยังไม่ได้ทำหน้าที่ด้านการเงิน พอทำหน้าที่ด้านการเงินเมื่อไหร่ก็โอ้เดือดร้อนนะบางทีนะอย่าว่าแต่แบบในเมืองเลยชนบทบางทีก็เหมือนกัน คนก็โอ้ทำหน้าที่ด้านการเงินก็นะทายกวัดนี่แหละเขาว่างั้น ใครที่ไหนเนี่ยนะ หนักเข้าก็เสียประวัติตอนแรกก็เรียกนักบุญตอนหลังเขาไม่เรียกนักบุญแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าตอนแรกเขาเรียกมัคคทายกตอนหลังเขาเปลี่ยนชื่อล้อเลียนที่ยักษ์อะไรยักยอกเป็นต้นนะมัคคทายักยอกอะไรก็พาเรียกล้อเลียนไปอะไรไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ต้องมาระมัดระวังว่าเรื่องพวกนี้มันสร้างความเสียหายสร้างอันตรายเรียกว่าสร้างปมด้อยสร้างประวัติที่ไม่ดีให้แก่ชีวิตเนี่ยนะเรียกว่าสร้างแผลเป็นให้แก่ใจ นะสร้างแผลเป็นให้ใจตัวเองที่ตัวเองต้องเดือดร้อนต่อไปในอนาคตเนี่ยนะแต่ว่าหนักใจอันหนึ่งก็เราต้องเที่ยวขอทานในบ้านศัตรูเนี่ยแม่ในบ้านศัตรูแค่คิดถึงเราก็หนักใจอยู่แล้วใช่ไหม แล้วต้องไปขอทานด้วยนะตัวเองไม่มีกินอ่ะขอความเมตตาจากคนที่เขาเกลียดเราที่สุดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ทีนี้ศีลทางวาจาบ้างเนาะ มุสาวาทคฤหบดีเนี่ยนะคำที่เรากล่าวดังนี้ว่า มุสาวาทพึงละได้เพราะอาศัยวาจาสัตย์พูดคำสัตย์คำจริงเนี่ยนะ พูดแต่ความจริง แต่ว่าต้องฉลาดพูดเนี่ยนะคนที่พูดความจริงถ้าฉลาดไม่ฉลาดพูดเนี่ยนะ บางทีเห็นจริงปั๊บก็ไปพูดผิดการผิดสถานที่ผิดบุคคลเมื่อไหร่ก็ เดือดร้อนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพูดความจริงนี่ก็ต้อง เรียกว่ารู้การรู้บุคคลรู้ความเหมาะสมรู้ความควรไม่ควรเรียกว่าใช้พูดคำว่าพูดคำสัตย์ตัวนี้พูดเท่าที่จำเป็นแล้วก็เป็นความจริงเนี่ยนะ ถามว่าเราอาศัยอะไรกล่าวแล้วดูก่อนคฤหบดี อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเรากล่าวมุสาเพราะเหตุแห่งสังโยชน์เหล่าใด เราพึงปฏิบัติเพื่อละเพื่อตัดขาดสังโยชน์เหล่านั้นถามว่าเราบางทีเรามุสาเพราะอะไรบางทีนะ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเลยเราเก็บมามุสาเพื่อไว้หัวเราะเล่น นะพูดเพื่อการหัวเราะเล่น แต่คืออาจจะไม่มีใครเสียหายชัดเจนเป็นรูปธรรมแต่เพื่อการหัวเราะเล่นหยอกเย้ากันไปหัวเราะขำไป แต่ทีนี้ถ้าหากว่ายังมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันโตขึ้นอีกล่ะ มุสาเพื่อทำลายประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยนะตอนแรกก็ทำลายประโยชน์เล็กๆน้อยๆต่อไปก็ทำลายประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการมุสาเนี่ยบางทีมุสาเพื่อรักษาประโยชน์ตนมุสาเพื่อทำลายประโยชน์ผู้อื่น แต่ถ้าเรากล่าวมุสาไปแล้วเนี่ยนะ แม้ตนเองก็ติเตียนตนเองเพราะมุสาวาทเป็นปัจจัย คือถ้าเรามุสาเสร็จเนี่ยนะเราเคารพตัวเองบ้างไหม ให้เราก็จอมหลอกลวงเหมือนกันนะ ทำไมอ่ะ ก็เราพูดอยู่แมปว่ามันไม่จริงอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงถ้าเราพูดด้วยความไม่จริงกับคนอื่นแล้วเราจะจริงกับตัวเองแค่ไหน ก็เห็นถึงความไม่จริงใจอะไรของเราเลยแม้แต่เราเองเราก็ยังไม่จริงใจกับตัวเองเลยบางทีเนี่ยนะคือบางเรื่องเนี่ยนะบางทีคนมุสาเนี่ย มันไม่ได้อะไรเลยแต่ว่ามันเปื้อนบาปไปเรื่อยเนี่ยนะเหมือนตวัดลิ้นไปเกี่ยวเบ็ดตัวเองเนี่ยนะหมายความว่าเบ็ดมันก็อยู่ของเบ็ดนั่นแหละลิ้นก็ตวัดไปแผลบแล้วก็เกี่ยวเอาไว้อย่างเงี้ยไม่สมควรอย่างยิ่งเลยใช่ไหม แล้วก็ขาดความเคารพตัวเองด้วยมันตัวเองเวลาที่ คนที่พูดคำไม่สัตย์พูดไม่จริงเนี่ยนะ วันหลังระแวงเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าคนอื่นเขาจะพูดกับเรามันจริงแค่ไหนบางทีกลายฟังคำคนอื่นที่พูดจริงก็มัวแต่ระแวงอยู่นั่นแหละเนี่ยนะ ก็เลยเสียหายว่างั้นเถอะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคนที่พูดคำสัตย์คำจริงบ่อยๆเนี่ยคนอื่นเขามุสาวาทเราจะเข้าใจ เนี่ยนะไม่ใช่ว่าเราต้องไปฝึกมุสาวาทก่อนเราจะได้รู้ไอ้พวกมุสาวาทเป็นยังไงถ้าเราเป็นคำสัตย์คำจริงถ้าคนที่พูดจริงจะต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โดยหลักการมันเป็นอย่างนี้ถ้าพูดต่างจากนี้เราก็รู้แล้วว่าคนนี้พูดไม่จริง เพราะฉะนั้นคนที่พูดไม่จริงเนี่ยตัวเองก็ติเตียนตัวเองสมมติถ้าเราหลอกเขาสำเร็จแสดงว่าเราหลอกตัวเองสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาการพูดคำสัตย์คำจริงจึง เป็นประโยชน์แต่ถ้าพูดไม่จริงเมื่อไหร่ตัวเองก็ติเตียนตัวเองผู้รู้พิจารณาแล้วก็ ติเตียน วิญญูชนเขาพิจารณาถ้าเราหลอกคนอื่นเราคิดว่าจะหลอกได้ตลอดไปไหม ไม่หรอกเนี่ยนะเดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้ทันเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวอย่างน้อยที่สุดเราก็เผยพิรุธเขาบอกว่าคนที่มุสาวาทหรือคนที่มีมายาหลอกลวงเนี่ยนะโดยมากในที่สุดคนอื่นก็จะรู้จักพิรุธว่านั่นไม่ใช่ความจริงนั่นเป็นความหลอกลวงเนี่ยนะนั่นเป็นความหลอกลวงนั่นไม่ใช่ความจริงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ผู้รู้เสร็จแล้วเขาก็ติเตียนเรา ถามว่าอยากได้เพื่อนร่วมงานจอมมุสาวาทจอมลวงมาอยู่ด้วยสักคนไหม เอาไปทำอะไร ในหมู่โจรเองก็โจรก็ยังอยากฟังความจริงใช่ไหมในหมู่นักมุสาวาทเองก็ยังต้องการฟังความจริงเรามาร่วมกันหลอกลวงนะแต่เราต้องรู้นะว่าความจริงคืออะไรไม่ใช่ไอ้คนหลอกแล้วก็ไปหลอกไอ้คนที่ถูกหลอกหลอกกันไปหลอกกันมายุ่งไปหมดอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีใครพูดความจริงเลยเนี่ยนะก็มีแต่ต่างประเทศมั้งลัทธิอะไรโง่เง่าไม่ทราบเขาบอกว่ามุสาวาทได้ในวันหนึ่งเลยนะวันมุสาวาทพูดได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง นะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบมันมุสาวาทได้ในวันนั้นก็ ถ้าคนอื่นหลอกเราอะนะ อะไรจะเกิดขึ้นเอา แล้วในสถานการณ์บางอย่างแล้วหลอกให้เราเชื่อเรา บางทีนั่นหลอกให้เราทุ่มเทเสร็จแล้วเหมือนอะไรหลอกให้เราบอกว่าเนี่ยขุดทองขุดตรงนี้มันทองทั้งนั้นเนี่ยนะ ถ้าเราแบบหมายขุดตรงนี้ทองทั้งนั้นเลยเนี่ยนะขุดไปเจอดินเหลืองๆหน่อยเดียวเนี่ยนะ ขุดไม่เหนื่อยไป3 วัน 3 คืนเนี่ยนะอะไรจะเกิดขึ้นคือทำในสิ่งที่เป็นเท็จเป็นเปล่ามันการหลอกลวงคนอื่นก็เท่ากับหลอกตัวเรานั่นแหละหรือไม่ก็เท่ากับว่าทำพินัยกรรมถ้าฉันไปที่ไหนเธออย่าบอกความจริงกับฉันตลอดไป เพราะฉะนั้นช่วยกันหลอกฉันไว้นะเพราะห้ามพูดความจริงห้ามให้ข้อมูลที่ถูกต้องถามว่าทำไมอ่ะก็ฉันหลอกคนอื่นไว้แล้วนะเพราะการมุสาวาททุกครั้งก็เท่ากับว่า ประกาศว่าเส้นทางต่อไปข้างหน้าก็จะถูกหลอกต่อไป เพราะฉะนั้น วินยูชนพิจารณาแล้วก็ติเตียนเมื่อตายไปทุคติก็เป็นอันหวังได้เพราะมุสาวาทเป็นปัจจัยนะมุสาวาทเป็นปัจจัยนี่ก็ ถ้าพูดเท็จบ่อยๆตัวเองก็เขาบอกว่าคนที่พูดเท็จได้เนี่ยนะ แล้วมีความชั่วไหนต่อไปอีกที่ทำไม่ได้ เพราะคิดว่า เมื่อตัวเองทำชั่วแล้วคนอื่นก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะเราหลอกเขาได้ หลอกเขาประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนที่มุสาวาทจะฆ่าสัตว์ก็ได้ เสร็จแล้วบอกฆ่าเสร็จก็บอกไม่ได้ฆ่ามุสาส่ง หรือลักทรัพย์ก็ได้แล้วก็บอกว่าไม่ได้ อะไรไม่ได้ลักเพราะตัวเองเป็นคนสะอาด ถึงจะผิดกาเมเป็นต้นก็ หลอกไปอีกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ล่วงละเมิดเพราะอะไรเพราะมุสาวาทมันเมื่อมุสาวาทเป็นปัจจัยจึงเหตุแห่งความชั่วอีกหลายอย่าง อบายทุคติวินิบาตก็หวังได้เพราะมุสาวาทเป็นปัจจัย คือก็อย่างนางมาริกาเนี่ยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปหลอกพระเจ้าประเสนที่โกศล ตัวเองไปทำในบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมนะก็เลยหลอกพระราชา นี่พระราชาท่านบอกว่าธาตุท่านทึบไปหน่อยเนี่ยนะก็คือไม่ค่อยฉลาดนะนางก็หลอกได้เมื่อนางหลอกได้ปั๊บเนี่ยนะไอ้ก่อนตายเนี่ยนางนึกได้ เอ้เราหลอกเนี่ยเราก็รู้นะว่าพระราชาท่านไม่ค่อยฉลาดแต่ท่านคนดีอะนะท่านก็รักเราที่สุดเพราะความที่ท่านรักเรานี่แหละเราก็เลยมุสาว่าท่านสำเร็จเสร็จแล้ว โอ้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านรู้นะว่าเรามุสาพระสารีบุตรก็รู้ว่าเรามุสาคนโน้นก็รู้นะว่าเรามุสา ใจฟุ้งซ่านตายแล้วตกนรก7 วัน คือจริงๆแล้วมูเรื่องที่มุสาก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรแต่มันเป็นแผลใจเอางี้ดีกว่า ผ้าที่มันขาวๆเนี่ยถ้ามันมีจุดรอยด่างดำจุดเผาบุหรี่ไหม้เนี่ย ผ้าขาวผืนใหญ่กับรอยบุหรี่ไหม้จะมองเห็นอะไรก่อน รอยที่ไฟบุหรี่มันตกใส่ไฟไหม้รอยไหม้รอยอะไรเนี่ยแหละมันจะทำให้เห็น เนี่ยนะหรือเหมือนว่าหน้าทั้งหน้าสวยหมดเลยแต่มีปานที่หน้าผากอันเดียวเนี่ยนะมองเห็นหน้าผากกันแหละก่อนนะอย่างอื่นไม่สนใจแล้วล่ะเหมือนกันแต่เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตราบาปที่ทำไปมันเป็นเหตุให้ระลึกได้และโดยมากมันยากที่จะตัดใจ ใช่ไหมไม่ตื่นแล้วคิดถึงฝันก็คิดถึงถ้าเราไม่ตื่นไม่ฝันคิดถึงเดี๋ยวคนอื่นก็พูดแย่ซ้ายแย่ขวาพูดล้อมหน้าล้อมหลังเราก็คิดถึงไอ้ความชั่วเหล่านั้นจนได้เนี่ยนะเพราะฉะนั้น จะไปไหนเนี่ยนะ มันมุสาวาทเป็นทั้งสังโยชน์เป็นเครื่องผูกใจเป็นทั้งนิวรณ์ปิดกั้นในการเจริญกุศลพันอาสวะที่เป็นเหตุแห่งความคับแค้นกระวนกระวายเกิดจากมุสาวาทเป็นปัจจัย เดือดร้อนต่อไปก็ถ้าจอมหลอกลวงจอมมุสาวาทเนี่ยนะถ้าเขารู้ว่าคนเนี้ยหลอกเรามาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะเชื่อเขาสนิทใจไหมแม้แต่มีธุระสำคัญเขาก็ไม่อยากเชื่อเราเหมือนกับเรียกว่าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนะเรียกว่าเข้าตำราเด็กเลี้ยงแกะเลยว่ามุสาวาทครั้งเดียวเสียประวัติไป ตลอดไปกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเป็นจอมลวงเนี่ยนะจอมล่อลวงเพราะอะไรเพราะไม่มีคำพูดที่เป็นคำสัตย์คำจริงเพราะจะเดือดร้อนเนี่ยนะ กลายเป็นคนที่ไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่นับถือเรียกว่าตัดอนาคตที่เจริญให้แก่ตัวเองออกไปเพราะเดือดร้อนทั้งในปัจจุบันและต่อไป คนที่พิจารณาอย่างนี้แล้วถ้าบอกว่าถ้าตัวเองงดเว้นจากมุสาวาทอาสวะที่เป็นเหตุให้คับแค้น และกวนกวายเหล่านั้นย่อมไม่มีคำที่เรากล่าวดังนี้ว่ามุสาวาทพึงละได้เพราะวาจาสัตย์เรากล่าวเพราะอาศัยข้อนี้ ก็คำที่เรากล่าวดังนี้ว่าปิสุนาวาจาพึงละได้เพราะไม่ส่อเสียดปิสุนาวาจาคืออะไรฟังข้างนี้ไปบอกข้างโน้นให้คนนี้มันย่อยยับป่นปี้ฟังข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อให้คนหมู่โน้นเสียหายเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นนักคาบข่าวนิยมเหมือนกันจริงไม่จริงไม่รู้ว่าเป็นนักขยายผลด้วยนะขยายความเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเล่าได้ยิ่งกว่าคนที่ไปเห็นมาอีกเหมือนกันนะไม่จริงอ่ะนะสร้างภาพเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อที่จะสร้างความแตกร้าวกันเนี่ยนะคือชอบเติมสีสันจนคนอื่นมองเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วอ่ะมันไม่จริงอ่ะพอไม่จริงเกิดอะไรขึ้นความเสียหายของคนอื่นที่เขารับเนี่ยนะมากมายเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าปิสุนาวาจาคำพูดส่อเสียดยุแยงตะแคงรั่วเพราะการที่เราจะ รักษาศีลข้อนี้ก็คือเว้นจากวาจาส่อเสียด ถามว่าพระองค์กล่าวว่าเราอาศัยอะไรกล่าวแล้วดูก่อนคฤหบดีอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเราพึงกล่าวส่อเสียดเพราะเหตุแห่งสังโยชน์เหล่าใด เราปฏิบัติเพื่อตัดสังโยชน์เหล่านั้นนะเรียกว่าปฏิบัติเพื่อตัดขาดสังโยชน์เหล่านั้น อันหนึ่งเรากล่าววาจาส่อเสียดแม้ตนเองก็ติเตียนตนเองเพราะวาจาส่อเสียดนั่นแหละเป็นปัจจัยเนี่ยนะถ้าเราไปพูดเขาแตกแยกกันแล้วเนี่ยนะ เราจะสบายใจไหม ไม่สบายใจเลยพูดจนคนอื่นเขาเสียหายแล้วก็คนที่เสียหายกลายเป็นคนที่เรารักที่สุดแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ก็เสียอกเสียใจเนี่ยนะ แล้วก็การกล่าวส่อเสียดนี่แหละวินยูชนพิจารณาแล้วก็ติเตียนว่าเรานี้เป็นผู้ที่ส่อเสียดเมื่อตายไปทุคติก็เป็นอันหวังได้เพราะส่อเสียดเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นอาชีพยุแยงตะแคงรั่วหรือเป็นเรียกว่าปากรั่วเนี่ยนะพูดเพื่อให้คนอื่นเขาแตกร้าวกันร้าวรานกันเนี่ยจะหนักขนาดไหนเหมือนกันนะอันปิสุนาวาจานี้นั่นแหละเป็นทั้งสังโยชน์เป็นทั้งนิวรณ์กลางกั้นคุณธรรมชั้นสูงเนี่ยนะเป็นเหตุให้ตนเนี่ยตกต่ำ อันหนึ่งอาสวะที่เป็นเหตุคับแค้นและกระวนกระวายเหล่าใดพึงเกิดขึ้นเพราะวาจาส่อเสียดเป็นปัจจัยถ้าหากว่าบุคคลเว้นจากวาจาส่อเสียดนั้นแล้วอาสวะที่เป็นเหตุคับแค้นและกระวนกระวายเหล่านั้นย่อมไม่มี มันถ้าเว้นจากส่อเสียดแล้วก็มีความสุขกายแล้วก็สุขใจเนี่ยนะแล้วก็ไอการส่อเสียดเนี่ยอย่างเวลากรรมเหล่านั้นมันให้ผลเรามีครอบครัวครอบครัวก็แตกแยกมีลูกก็พรากไปจากลูกมีอะไรก็แตกแยกเขาบอกโดยที่สุดมีร่างกายร่างกายยังแตกแยกเลยว่างั้นเถอะร่างกายยังแตกแยกผิวพรรณก็ปริเป็นต้นเนี่ยนะอันนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเนี่ยมุปิสุนาวาจาคำพูดส่อเสียดเป็นปัจจัยมีบริวารบริวารก็แตกแยกเนี่ยนะมีคำว่าถ้าเราไปเนี่ยก็มีแต่คนอยากเป็นใหญ่อยากคนเป็นเด่นมันทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะ นั่นแหละเพราะปิสุนาวาจาเป็นปัจจัยทำให้มีบริวารบริวารก็ไม่สมัครสมานสามัคคีปรองดองกันมีเพื่อนเพื่อนทั้งหลายก็ไม่สามัคคีและก็ปรองดองกันเพราะฉะนั้นเดือดร้อนทั้งในปัจจุบันและต่อต่อไปเพราะอะไร เพราะปิสุนาวาจาเป็นปัจจัย